เอาตอนหนักสุดนะ มันขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลยนะตอนนั้นจริงๆแล้วเรารู้แล้วแหละว่าเราผิดตรงไหน แต่เรารู้สึกว่ามันต้องแรงกับกูขนาดนี้เลยเหรอวะ มันก็มีอีโก้บางอย่างของเรา เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจตนาร้ายต่อใคร มันเลยไม่ใช่ดราม่าแค่เรื่องแบบว่า sexual harassment มันลามไปเรื่องอื่นๆเต็มไปหมด
รายการ YouTube มีหลาย channel มาก ทำไม YouTube บางช่องทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่โดนดราม่าไม่โดนว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ้ยทำไมพอเราทำยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของที่เขาทำเลยทำไมเราโดนวะอะไรอย่างเงี้ยตีมึงว่ากูผิดไหม
เออ คือเราอยากรู้ในมุมมองของคนอื่นนะมันยังไง เปลี่ยนประเด็น โทรปรึกษาแป๊บกูโชว์สามป้ายเลยค่ะ เพราะว่ากูตอบอะไรกูโดนด่าตลอดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้
ก่อนที่เราจะไปเจอกับแขกรับเชิญนะคะ มารีพาทุกคนมาที่กังนัมคลินิกนะคะ เวลามารีนึกถึงโปรแกรมการเลเซอร์ขนนะคะ ก็ต้องนึกถึงกังนัมคลินิกนี่แหละค่ะ บอกเลยนะคะว่าที่มารีชอบที่นี่มากนะคะ เพราะว่าเครื่องมืออุปกรณ์ของเขานะคะนำเข้ามาจากต่างประเทศทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ยังได้เห็นคลิปรีวิวตาม YouTube อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถึงคิวของเราแล้วเดี๋ยวเรารีบเข้าไปทำกันเลยดีกว่าค่ะ มาค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นห้องส่วนตัวแบบนี้เลยนะคะ รับรองว่าสะอาดนะคะ แล้วก็เครื่องมือทันสมัยที่สุดเลยค่ะ คือปกติแล้วนะคะ ทั่วไปผู้หญิงอย่างเราก็จะต้องซื้อพวกอุปกรณ์สำหรับการกำจัดขนนะคะ มาทาเองที่บ้าน บางคนก็อาจจะมีโอกาสเกิดขนคุดได้ แต่ที่กังนัมคลินิกเขาจะใช้แบบโปรแกรม Long Pulse ND YAG Laser เลยนะคะ มารีรู้สึกว่าเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองค่ะ แล้วก็ทำโดยผู้ชำนาญการอีกด้วยค่ะ และที่นี่นะคะเลเซอร์ได้ทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแขนขาหรือบิกินี่นะคะ และที่สำคัญที่นี่ทำแล้วไม่ระคายเคืองเลยค่ะ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วนะคะ แล้วใครสนใจนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการได้นะคะ ที่กังนัมคลินิกนะคะ และที่สำคัญวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ทุกคนนะคะ เพียงแค่ add ไลน์นะคะ @ แล้วก็กังนัมคลินิกนะคะ ก็จะได้รับบริการโปรแกรมเลเซอร์ขนรักแร้ฟรี 1 ครั้งไปเลยค่ะ ตอนนี้เราเลเซอร์ขนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมไปเจอกับแขกรับเชิญแล้วค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหล
เริ่มต้นนะคะ เราจะต้อง
เข้าคำถามเลยเหรอ
ใช่เข้าคำถามเลย
โอเค
จริง ๆ เป็นเพื่อนกันมาได้ยังไง 3 คน มันต้องมีใครสักคนที่แบบเป็นเพื่อนกันมาก่อน
อีนี่ตัวกลาง
คือจริงๆอะตี้อะเป็นเพื่อนกับดีมก่อนตอนมหาลัยดีมเขาเป็นคนแบบ nice ๆไงเขา friendly อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นเพื่อนกับคนนี้ได้ อันนี้ก็อยากเป็นเพื่อนกับเขาแต่เขาไม่เป็นเพื่อนกับเรา
มันแบบแกสวัสดี เราชื่อนัตตี้นะ เหมือนอยากชวนคุย พอมีคนแบบเข้าหาเราดักๆเราก็จะแบบทางไหนดีวะ
พอหลังๆอ่ะมันได้มีโอกาสทำงานกับก้อย ก็เลยค่อยรู้มั้งว่าเออจริงๆแล้วกูอ่ะก็ไม่แปลกนะ <laughs> มึงจะเกลียดกูทำไมแล้วแต่ก็เลยเหมือนแบบทำงานด้วยกันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วเรียนจบก็ยังทำงานด้วยกันอยู่ ก็เลยแบบพาก้อยมาเจอดีมเจอเพื่อนๆที่สนิทเป็นแก๊งก็เลยกลายเป็นแบบ
ก็เลยแบบ
รวมกัน
กลุ่มกัน
คือไอ้ดีมไม่พูดคำหยาบนะมารีตอนเด็กๆคือดีมไม่พูดเลยไม่พูดกูมึง
ตอนเด็ก
ใครพาเสีย หาเสียคน
ไม่มันอาจจะพูดว่าแก สมมติว่าพูดกับเราอ่ะมันก็แบบแกเป็นยังไงเออกูก็โอเคคือเราก็จะพูดแบบเรา
เออ คือก้อยมันจะเรียกแบบดีว่ามึงอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราพูดเพราะกับเขาเราจะรู้สึกว่าเราแบบตอแหลอะเราก็เลยต้องพูดตามมัน
กูเพราะมึงนั่นแหละไปเสี่ยมสอนมันให้มันพูด
ใช่ กูไม่เคยสอนเลยเขาเรียกว่าซึมซับสังคมสำคัญเหมือนกันนะ
ไม่ได้สอนนะครับ ซึมซับ อันนี้พูดกูมึงได้ใช่ไหม
ได้
ได้ค่ะ
กูได้อ๋อโอเค
เลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะเจอหยาบแค่ไหนก็ได้ค่ะ
โอเค
สามคนนี้ทุกคนดูมีความแบบมั่นใจอะมี outer ที่แบบสนุกสนานกล้าพูดอะไรเงี้ยคือมากกว่าเขาอะทุกคนเลยอะ
กล้าคิดกล้าทำอย่างนี้
ดิมรู้สึกว่าอาจจะเป็นเพราะพวกเราอยู่ด้วยกันด้วยพอมันมีพวกอ่ะมันก็เลยจะกล้าพูดกล้า
อ๋
อ๋อมี
อะไรเงี้ย
อเออ
พวก
ถ้ามาคนเดียวก็อาจจะเรียบร้อยกว่านี้
เกี่ยว จริง เวลาไปรายการที่ไปคนเดียวก็ไม่เป็นแบบนี้นะมารีอันนี้เราอยู่ใน safe zone ของเรามั้งเราก็เลยกล้าพูด
ถูกนึกออกไหม
เป็น safe zone ของกันและกัน
เอ้า นี่เป็น safe zone
แต่นี่เรื่องจริงก้อยว่าก้อยจะสามารถพูดได้เยอะถ้าอยู่กับเพื่อนหรืออยู่ในพื้นที่ที่เป็นแสดงไปเลยแต่ถ้าให้ไปลุยเดี่ยวแล้วอยู่กับคนที่ไม่รู้จักเงียบมาก
เคยทะเลาะกันไหมกันเอง
ไอ้หงุดหงิดไม่พอใจคงมีแหละ
มันทะเลาะกันช่วงที่มันโตแล้วอะมันก็แค่ moment หนึ่งอะแล้วมันก็จะผ่านไปแล้วรู้ว่าจริงๆแล้วเจตนาเขามันไม่มีอะไร
เคยมีประเด็นดราม่ากันไหมในสามคนเนี้ย
ก็ต้องเคยแล้วเราเคยมีประเด็นดราม่าบ้างไหมเรามีไหม
มีเสมอ
อ๋อมีเรื่อยๆมีเรื่อยๆ
แล้วเวลาคนแบบดราม่าเรื่องเราอะไรเงี้ยหรืออะไรที่เราพูดอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกกับมันไหมหรือว่าเราแบบ ก็ดิวได้ก็ไม่ชิลอะไรเงี้ย
ถ้าในทางลบเหรอ
มึงไม่ต้องมาคิดมึงร้องไห้วันนั้นนี่ก้อยมึง
มีหลาย stage มีหลาย stage อารมณ์มากอะไรกับกูกันนักกันหนานี่มีแต่พอช่วงหลังๆอ่ะเหมือนกับว่าเราโดนมาเยอะมันก็จะมีความแบบว่า
เข้าใจมากกว่ามั้งเข้าใจว่ามัน
เข้าใจมากขึ้นว่าโอเคเราไม่สามารถทำให้ทุกคนพอใจได้ให้คุณค่าหรือให้ความสนใจกับคนที่เขาสนใจเราดีกว่าแล้วถ้ามันเป็น feedback แง่ลบที่มัน work โอเคก็ฟังไว้แต่ช่วงแรกๆก็บ้าอยู่เหมือนกันอะ
เทคหมดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
take หมด
บางทีเวลาเราออกสื่อแล้วเราเหมือนเราไม่เป็นไรอะทั้งที่จริงๆแล้วหลังไมค์พวกเราอยู่กันเองนั่งร้องไห้ดราม่าอะไรกันคนไม่เห็นคนก็มาด่าว่าโดนด่าแล้วมึงยังไม่สำนึกอีกนะมันไม่ได้รู้จักเรามันไม่ได้เห็นเราทุก
ไม่รู้สึกหรอ
part เขาพูดอะไรก็ได้โอเคงั้นมันก็คงต้องเป็นแบบนี้ละมั้งถ้าเราจะยังทำงานอยู่ตรงนี้เราก็ต้องยอมรับมันให้ได้
ใช่
มีไหมที่เจ็บปวดมีไหมอยากถาม
โดนมาเยอะนะโดนมาตั้งแต่อายุแบบ17-18จนมันชินไปแล้วอะมันเหนื่อยที่จะไปใส่ใจอะ
ใช่
แล้วเรื่องแบบ harassment หรือ sexual harassment ที่เราเคยเจอเนี่ยเรารู้สึกยังไงกับประเด็นที่เกิดขึ้นนะ
นี่นะคะเขาให้ป้ายกูมานะคะเปลี่ยนประเด็นโทรปรึกษาแป๊บกูโชว์3ป้ายเลยค่ะเพราะว่ากูตอบอะไรกูโดนด่าตลอดนะคะก็จะเป็นแบบนี้
ประเด็นคนน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันมีการพูดเกี่ยวกับอะไรบางอย่างที่มันส่อไปในเรื่องของ sexual harassment ได้พอมันดราม่าออกไปปุ๊บเราก็ต้องกลับมานั่งคิดแล้วว่าเราคิดน้อยไปใช่ไหมมันถึงแบบเกิดเป็นประเด็นในสังคมขึ้นมาเป็นประเด็นที่ใหญ่มากขนาดนี้ได้คือช่วงแรกเราก็คงคิดว่าทำไมวะก็ทุกคนโอเคหมายถึงว่าคนที่เราโทรหาเขาก็โอเคทุกคนที่เราทำรายการด้วยทุกคนโอเคหมดทำไมมันถึงเป็นดราม่าได้แต่ว่าพอเรากลับมานั่งย้อนคิดว่าเราเป็นสื่อแล้วนะเราไม่ได้เล่นกันอยู่ที่บ้านการที่เราไม่ได้ educate คนว่าเวลาเราจะทำอะไรกับใครสักคนนึงเราต้องได้รับความยินยอมจากเขาก่อนเด็กๆดูเราแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันทำได้เขาอาจจะไปทำต่อก็ได้จริงๆเรื่องนี้มันเป็น
กับคนอื่นก็ได้
big point ที่เราต้องรับผิดชอบต่อสังคมว่ะ
คือก็ต้องยอมรับว่าช่วงแรกที่ทำอ่ะแล้วพอมีคนมา feedback เราอ่ะมันก็มีอีโก้บางอย่างของเราเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เจตนาร้ายต่อใครแต่อย่างที่ตี้บอกคือพอเราทำอะไรบางอย่างออกมาในฐานะสื่อมันไม่ได้คิดแค่ว่าเอ้าก็มึงไม่ได้ตั้งใจหรือตั้งใจอันนี้เราพูดตรงๆเลยนะทุกเทปอะคนที่มาออกอะเราให้ตรวจก่อนเว้ยคือให้เรามานั่งพูดว่ารู้สึกผิดรู้สึกแย่แบบนั้นเรารู้ว่ามันไม่ช่วยอะไรแล้วล่ะเทปหลังจากนั้น ก่อนที่จะเข้ารายการเราก็พยายามทำให้คนเข้าใจว่าเทปทั้งหมดนี้มันผ่าน consent จากทุกคนที่เราพูดถึงแล้วนะ จากแขกรับเชิญที่เขามาต้องบอกตรงนี้เขาเพิ่มขึ้น
สำหรับเขานะเขารู้สึกว่า sexual harassment มันเป็นคำที่แรงมาก ๆ เวลาพูดคำว่า sexual harassment เราจะนึกถึงคนที่แบบโดนลวนลาม ในเคสเนี้ยคือมันก็เหมือนแบบคุยเล่นกับเพื่อนอะในความเป็นจริงแล้วอะถ้าจะมองในแง่ลบสุดๆสุดๆสุดๆก็คิดได้ มันอยู่ที่คู่กรณีด้วยอะคนคนนั้นอะรู้สึกว่าเขาโดน harass หรือเปล่า สมมติว่ามีคนพูดเล่นกับเขาแบบเนี้ยแล้วเขารู้จักหรือเขาเป็นเพื่อนกับคนคนนั้นเขาก็คงมองว่าเป็นเรื่องตลกอันนี้คือเขานะ บางทีมันเป็นเรื่องของมุมมองด้วยอะในเมื่อมันไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดแบบว่าไปทำอะไรใครอะไรเงี้ยเราไม่ได้แบบเฮ้ยเจอผู้ชายอยู่ดีวิ่งไปจับเป้าเขาอะ
พอมันมีดราม่าเนี้ยจุติขึ้นมา มันมีเรื่องอื่นที่เราอะรู้สึกว่าไม่เกี่ยวอะทำไมมึงถึงลากเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยววะเช่นแบบว่าเหมือน
โอ้ กูพูดให้มีบุคคลอื่นเช่นสมมุติว่าน้องอัพเคยมาออกรายการกับพวกก้อยอันนี้ขออนุญาตพูดถึงนะหลายๆคนก็มีความโจมตีนัตตี้พอรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมถึงต้องพูดถึงอัพบ่อยจังแต่จริงๆอะอยากให้รู้ไว้เลยว่าก่อนที่จะโทรหาอัพหนึ่งคืออัพรู้สองคือเราเป็นพี่น้องที่สนิทกันมาตั้งแต่เรียนเล่นละครด้วยกันทำอะไรหลายอย่างด้วยกันมากซึ่งเรารู้สึกว่าในวันที่น้องยังไม่ได้เล่นละครอะทุกอย่างมันชิลมากเราโทรหาน้องน้องจะโทรหาเรากลายเป็นว่าวันหนึ่งพูดถึงน้องแล้วเพื่อนเราโดนด่าในเบอร์ที่ก้อยรู้สึกว่ามันผิดอะไรขนาดนั้นสำหรับเราอะมันเลยไม่ใช่ดราม่าแค่เรื่องแบบว่า
ใช่ ถูกต้อง
sexual harassment มันลามไปเรื่องอื่นๆเต็มไปหมด
คืออันเนี้ยงงสุดในบรรดาดราม่าทั้งหมดที่เกิดขึ้นอะเรากับเพื่อนเราสนิทกันเรารักกันมานานมากอะพี่แล้วมันมีดราม่ามาว่าแบบตี้กับก้อยอะเกลียดดีมเหรอทำไมถึงแบบแกล้งเหมือนบูลลี่แกล้งดีมอะไรเงี้ยเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ขึ้นที่สุดคุณไม่รู้จักพวกเราด้วยซ้ำคุณไม่รู้เลยว่าพวกเราผ่านอะไรกันมาบ้างคุณมีสิทธิ์มาพูดแบบนี้ความสัมพันธ์เราได้ไงวะตอนนั้นคือขึ้นมาเพราะว่าไม่เคยเจอดราม่าไงแต่สุดท้ายนะสุดท้ายอย่างที่พระท่านพูดไว้ว่าแบบมันไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้นเว้ยเรา
บูลลี ถูกต้องมันไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น
วางใจไว้ที่รู้ว่าเราทำอะไรแล้วเราก็ปล่อยให้มันผ่านไปดีกว่าแล้วเราจะสงบเองเราจะได้ไม่ต้องมานั่งทุกข์กับเรื่องนี้เพราะเราทำอะไรมันไม่ได้เลย
ใช่ โลกออนไลน์มันเป็นอะไรที่เราพิมพ์เร็วมากโดยที่เราไม่ได้มานั่งแคร์หรอกว่าคนคนนั้นเขาจะรู้สึกอะไรบ้างเขาผ่านอะไรกันมาบ้างเอาตอนหนักสุดนะมันขึ้นเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งเลยนะตอนนั้นจริงๆแล้วเรารู้แล้วแหละว่าเราผิดตรงไหนแต่เรารู้สึกว่ามันต้องแรงกับกูขนาดนี้เลยเหรอวะเราก็คือเป็นพวกแบบถ้ามีคนแรงมาเราแรงกลับแล้วก็อัด story อยู่กับนี่ feel
เหมือนถ่ายรูปเซลฟี่
ถ่ายรูปด้วยกันแล้ว inner แบบว่าถ้าใครอยากคุยหรืออยากรู้จักอยากเตือนเราจริงๆด้วยความหวังดีเราพร้อมคุยทักมาเลยสังคมโซเชียลนะตอนนั้นก็รู้สึกว่ามึงอยากพูดเลยก็ได้อะแต่มึงอยากรู้จักกูจริงหรือเปล่า
ณตอนที่ถ่ายรูปเซลฟี่มันอาจจะดูกวนตีนชาวบ้านก่อนหน้านั้นอะพวกกูร้องไห้กันแบบชิบหายเลยนะเว้ยจะให้พวกกูอัดหน้าตอนกูร้องไห้ลงมันก็ดูแปลกกว่าเดิมอีกอะ
ตอนได้ดีไม่อยู่ก็ไม่ค่อยมีคนมาเบรกด้วยนะโดยพื้นฐานก้อยก็รู้สึกว่าคนเราดีเบตกันได้คนเราไม่ต้องคิดเหมือนกันแต่ดีเบตจนเจอจุดร่วมของความคิดได้อะเราก็ตั้งไปแล้วเราก็ดูว่าใครทักมากูตอบหมด ไปหมดตั้งแต่1 ทุ่มของวันนั้นนะพี่หนูนอน6 โมงเช้าอะ
ครอบครัวไหนแบบ conservative ที่สุดห่วงลูกสาวมาก
จริงๆก้อยว่าทุกคนนะบ้านอะ concern หมดแต่ว่าเป็นวิธีดีลกับพ่อแม่แบบไหนมากกว่า
เช่นห้ามค้างบ้านผู้ชาย
ไม่อยากใช้คำว่าห้ามเลยก็ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้รู้สึกสบายใจเขาอาจจะรู้สึกว่าเป็นห่วง
ความ concern นั้นอะที่ก็ว่ามันก็ flexible บ้างพอเราเริ่มโตมาถึงจุดหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็บอกเขาว่าเราไปต่างจังหวัดกับแฟนเราอะ get ไหมคือเราไม่ได้ไปนอนบ้านเขาแต่ว่าเราก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดกันอะไรเงี้ยเขาก็พอเข้าใจแหละว่ามันก็โตแล้วเป็นไปเที่ยวกันมันก็ปกติ
เขาก็ต้องรู้อยู่แล้ว สมมุติว่าจะต้องไปนอนบ้านหรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดรับรู้ได้ว่าเขาเป็นห่วงหรือไม่สบายใจเราก็จะ
ไม่สบายใจ
crack เขาว่า ไม่สบายใจเพราะอะไรที่ห่วงอะเพราะอะไร
ก็จะแก้ให้ทีละจุดจนถึงโอเคอะไปได้
ดราม่าเรื่องสุดท้ายอันนี้สัญญา
โอเค
สินสอดควรจะมีอยู่บนโลกใบนี้ไหม
โอเค เรื่องนี้ได้ตกผลึกจากการที่โดน feedback มานะมันเป็นเรื่องปัจเจกก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแล้วแต่คนมันไม่ได้มีการบังคับหรือมันเป็นกฎหมายที่บังคับกันขอแค่เล่า
อืม
moment ตอนนั้นของก้อยเฉยๆนะคือก้อยแค่เห็นโพสต์หนึ่งที่ตอนก้อยอ่านปุ๊บอะเราก็รู้สึกว่าคนคนนี้มันมีความแบบดูถูกดูแคลนเพศหญิงเราก็เลยย้อนกลับไปว่าทำไมเขาถึงเขียนสิ่งนี้ออกมาได้อ๋อเขารู้สึกว่าเขาจ่ายเงินไปเยอะเขาถึงต้องการต้องไล่อะไรกลับมาเรารู้สึกอ๋อมันคือค่านิยมของสินสอดนี่เองเราก็ถามกับตัวเองแบบเร็วๆว่าค่านิยมเนี้ยมัน
ต้องได้อะไรกลับมา
work หรือมันไม่ work ใน attitude เราตอนนั้นเราตอบไปอย่างรวดเร็วเรารู้สึกว่ามันไม่ work สำหรับเราซึ่งอันนี้สำหรับก้อยนะก้อยคนเดียวนะแต่ก้อยได้อ่านคอมเมนต์แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมที่แต่ละคนให้คุณค่าแตกต่างกันซึ่งการที่เรากล้าแสดงความคิดเห็นของเราแน่นอนมันต้องมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรามันเป็นสิ่งที่ก้อยต้องยอมรับ
เลย
feedback จากสิ่งที่ก้อยพูดออกไป
ตีมึงว่ากูผิดไหม
คือเราอยากรู้ในมุมมองของคนอื่นนะมันยังไงเพราะว่าก้อยค่อนข้างแบบชัดเจนกับตัวเองประมาณนึงที่มันก็โชว์แง่มุมบางมุมที่คนอื่นเขาอาจจะอิน
คือพอเราเป็นเพื่อนมันเราอธิบายให้มันฟังด้วยแฟกต์อะแต่ว่าชาวเน็ตอะบางทีอารมณ์มันเยอะพอคนพูดด้วยอารมณ์อะคนที่ฟังมันก็ไม่รับถอดอารมณ์ออกแล้วสารที่เขาต้องการจะพูดจริงๆมันก็คงมีแง่คิดบางอย่างในนั้นแหละมั้งมันแค่เป็นความเชื่อคนละแบบกับเรา
อยู่ในนั้น คืออะไร
แล้วแต่ละคนเชื่อเรื่องสินสอดไหม
ทุกคนนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะ
คือดิมอะรู้สึกความคิดเดียวกับก้อยตั้งแต่ก่อนที่ก้อยจะออกมาแล้วอาจจะเป็นเพราะทางบ้านดิมด้วยไม่ได้ซีเรียสเรื่องสินสอดขนาดนั้นแค่รู้สึกว่าไม่จำเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเรา
เราเคยคุยกับแฟนเราเนี่ยแหละเงินสินสอดที่ให้พ่อให้แม่เราอะเราเชื่อว่าพ่อแม่เราอะสุดท้ายเขาก็จะให้เงินนั้นกลับมาให้เราเป็นเงินถุงตั้งต้นของครอบครัวเราอะไรเงี้ย
ตั้งตัว
ไม่มองว่าเป็นสินสอดมองว่าเป็นแบบเหมือนของขวัญแบบของขวัญแต่งงานของขวัญการแบบเริ่มต้นชีวิตด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่าขวัญให้รางวัล
ของขวัญ อะไรอย่างนั้นแต่ว่าถ้าใครจะรู้สึกว่ามันมีความหมายก็
ก็ของเขานะ
ใช่ก็จริงๆก็แล้วแต่ใช่
เข้าใจนะว่าทำไมเธอล่ะจะเป็นไหม
เขารู้สึกว่าสินสอดสมัยโบราณมันอาจจะเป็น
เออ
feel แบบว่าเหมือนซื้อลูกสาวมาดูแล
อ่
แล้วก็ให้
ใน
า
เงิน
ที่
อันนี้มา
พ่อแม่อันนี้เรารู้สึกว่ามันไม่เห็นเกี่ยวเลยเคยคุยกับแม่เหมือนกันอะไรเงี้ยแม่ก็รู้สึกว่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเราแต่งงานกับคนไทยแล้วตามประเพณีมันต้องมีสินสอดมันก็คือเงินที่แม่ก็ให้เราในการเริ่มต้นชีวิต่คู่
ใช อย่างนั้นแหละ
ซึ่งสุดท้ายแล้วมันก็คือเหมือนแค่การแสดงออกของผู้ชายว่ามีความมั่นคงอะไรบางอย่างคือเคยรู้สึกป่าว่าแบบบางทีสิ่งที่เราพูดออกไปแล้วเราโดนจัดหรือเราโดนด่าเราโดนดราม่าอย่างเงี้ยถ้าเป็นคนอื่นพูดอ่ะเขาจะไม่โดนดราม่าแต่มันเป็นเพราะว่ามันเป็นเราเป็นผู้หญิง3คนมุมมองสังคมก็จะรู้สึกว่าเรายังเด็กอยู่ก็เลยโดนดราม่าสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า
อาจจะไม่เคยตั้งคำถามอันนั้นแต่ก
แต่พอมารีพูด็ก็คิดว่า
นิดแล้วก็เป็นไปได้คำพูดหนึ่งคำพูดในปากใครแล้วมันคนฟังรู้สึกยังไง
รายการ YouTube มีหลาย channel มากทำไม YouTube บางช่องทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่โดนดราม่าไม่โดนว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เอ้ยทำไมพอเราทำยังไม่ถึงครึ่งนึงของที่เขาทำเลยทำไมเราโดนวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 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 สำหรับเราอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่แรงเพราะสุดท้ายแล้วอ่ะมันคือ entertainment นะรูปแบบรายการอะไรต่างๆอ่ะมันคือพูดคุยกันสนุกๆอ่ะเหมือนเปิดความเป็นเพื่อนจริงๆมาให้คนดูเพราะคนดูแล้วเขาสนุกอ่ะในมุมเราเรารู้สึกว่าคนดูก็ต้องเปิดใจว่าที่เราดูอยู่เนี่ยเราดู entertainment อยู่เราไม่ได้ดูรายการข่าวอยู่ เข้าเรื่องสดใสกว่านี้หน่อยละกัน
หมดเรื่องดราม่า
มีแฟนกันทุกคนใช่ไหม
ตอบเองว่าเรียกว่าแฟนไหมหรือว่าเป็นคนคุยเฉยๆ
อ่ะ
เออคุยคุยกันอยู่
เป็น
ตาเป็นประกายเหมือนกันนะ
กูบอกแล้วอีดิมชอบมีพิรุธคือเวลาถามเรื่องเนี้ยอีดิมจะก็หายใจหนึ่งทีอ่ะเปลี่ยน
เออล็อกแรกเออ
เปลี่ยนเรื่องเล่นกับหมาเฉย
เรื่อง เนี่ยมีก้อยเนี่ยเป็นแฟน commit บอกทุกคนได้ตรงๆไหม
หรือยังคะ
เป็นการตะโกนออกไปว่า
ที่รักที่รักคือถ้าก้อยบอกก้อยไม่รู้อะแต่ทั้งประเทศรู้แล้ว แฟนที่ไม่ใช่คนในวงการคือไม่ได้มานั่งเปิดแต่ว่าก็ไม่ได้ปิด
คิดว่าจะได้แต่งกับคนนี้ไหม
ไม่อยากคาดหวังกับอะไรเลยอะแต่ว่าโดยส่วนตัวสมมติว่าคบใครเราก็จะเห็นยาวๆอยู่แล้วอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันใช้ชีวิตกับคนนี้มีความสุขจังเลยจ้า
ถ้าฉันจะมีลูกคนนี้จะเป็นยังไง
อะไรอย่างนี้
แต่งไหมแต่งไหมอยากรู้แล้วนะ อ๋ออันนี้ใช่ไหมก็คิดว่าเป็นคนนี้นะยิ่งอยู่กับเขายิ่งรู้จักเขายิ่งรู้สึกว่าแบบมันต้องคนนี้เพราะจริงๆแล้วเราเป็นคนเรื่องเยอะ
มันเป็นคนไม่เยอะกับเพื่อนเลยแต่ถ้ากับผู้ชายก็บอกเลยว่าเฮ้ย
ไม่ใช่คนสเปคสูงนะเป็นแค่ว่าคุยกับคนเนี้ยนิดนึงเรารู้สึกแบบเอ๊ะก็คือมันไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดีกว่าเนี่ย
ไอ้นี่มันเป็นคนรู้จักตัวเองดีมากเราสองคนจะมึนๆหน่อยสมมติว่าเราเจออะไรมึนๆอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะก้อมแก้มไงถูไถกันไปแต่ไอ้นี่มันรู้ว่ามันจะเอาอะไร1
ข้ามไปก่อน
2 3 4ทำให้ถ้าใครไม่ได้ตรงกับ objective มันอ่ะมันจะชัดขึ้นมา
แล้วถ้าวันหนึ่งผู้ชายขอแต่งงานมีแบบภาพในหัวไหมว่าแบบอยากโดนผู้ชายขอแต่งงานแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
สวยงามแบบไหน
ดีมอะเคยคิดว่าไม่อยากโดนขอแต่งงานต่อหน้าคนเยอะๆ ต้องการความ homey homey เราก็อยากได้เซอร์ไพรส์นิดนึงแต่ว่า
อ่า
อาจจะไม่ต้องแบบว่าจัดอะไรใหญ่โตขึ้นบิลบอร์ดหรือจุดพลุไม่ต้องขนาดนั้น แต่ว่าก็อยากได้น่ารักน่ารักแบบว่าอบอุ่น simple อะไรอย่างงี้
เราเป็นคนเชื่อเรื่อง magic moment อะคาดหวังมากว่ามันจะมี magic moment แต่ไม่รู้มันอาจจะไม่มีก็ได้ get ปะแค่รู้สึกว่าแบบ perfect การขอแต่งงานมันก็คือแบบ moment นั้นที่เรารู้สึกว่าแบบนี่แหละแล้วก็แค่นั้นเลยสำหรับเรานะแต่มันยากมาก
แต่เขาก็ต้องเตรียมแหวนนิดนึง
กูก็เลยบอกไงว่าอี magic moment นั้นมันเกิดขึ้นได้จริงไหมวะ
แต่นี่น่าจะขอแบบยิ่งใหญ่โคตร
ไม่ใช่ยิ่งใหญ่เพราะอะไรนะเป็น YouTube แต่งแล้วต้องได้คอนเทนต์ไม่มี
มึงก็ชอบ magic moment เอา
โอ้ ยก้อย
โอ้มันคือ magic moment แหละไม่แต่ว่าไม่ได้
จริงๆปะ มันคือแบบบรรยากาศพาไปมองหน้ากันแล้วแบบอันนี้แหละ simple อะ
ใช่คือไม่มีในหัวเลยอะแค่จังหวะเวลาที่ถูกต้อง
แต่ไม่ได้นะเพราะว่ามีตากล้อง8
แต่ฉันว่า
คนโกบอยแล้วคุณมารีล่ะ
เออมาเลยเหรอคะ
เขาว่าคล้ายๆดีมว่ะแค่แบบตั้งใจที่จะทำอะไรให้ไม่ต้องยิ่งใหญ่อบอุ่นก็พอทำให้เพื่อนสนิทก็โอเคอะไรเงี้ยสามคนใครได้แต่งคนแรก
คิดว่าตี
คิดว่าตีคิดว่าตีคิดว่า
ถ้าความรักก็พร้อมทุกคนแหละค่ะบอกเลย
เราปรึกษาแป๊บ
มีอะไรที่เราเป็นห่วงเพื่อนสองคนนี้มาก
ของตี้เรื่องอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะโอ้ดูดิ
หลุดง่ายเหมือนกันนะเหมือนกูเลย
ตี้มันดูแลตัวเองดีด้วยมั้งไม่ห่วงเลยอะห่วงตอนนี้คือไม่รู้ว่าจะแต่งงานตอนไหนกำลังจับตารออยู่ก็จะเป็นแบบอีก part หนึ่งที่จะเป็นห่วงของก้อยก็คือเรื่องการแบบพักผ่อนแหละทำงานเยอะมากๆแล้วก็จะแบบว่าคิดแต่เรื่องงานแต่ว่าจริงๆมึงก็ดูแลตัวเองได้อยู่ดีอะพอกูคิดแล้ว ไม่ได้ห่วงขนาดนั้นเพราะว่าพวกเราทุกคนมันอยู่ด้วยกันตลอดด้วย ถ้ามีอะไรน่าเป็นห่วงจริงมันก็แบบสามารถเตือนกันได้ตลอดเวลาคุยกันตลอดเวลาเหมือนเราแบบว่าอ่ะรองรับอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ก้อยก่อนละกันก้อยเป็นคนพลังงานเยอะมากต้องการทำงานตลอดซึ่งเรารู้สึกว่าบางทีอ่ะมันทำงานหนักไปอ่ะแล้วมันก็ต้องการจะทำอะไรตลอดเวลาเกินไปอ่ะมึงต้องให้เวลาตัวเองพักบ้างมึงอ่ะชอบคิดว่าแบบเอ้ยเวลากูไม่ทำอะไรแล้วกูแบบไม่มีความสุขเลยไม่มีค่าเลยทำไมชีวิตกูมันแบบว่างเปล่าชีวิตมึงไม่ว่างเปล่าเลยเว้ยชีวิตมึงมีอะไรมากมายเว้ยการที่มึงพักผ่อนบ้างนั่นคือคุณค่าของชีวิตอย่าให้เวลาวัยสาวของมึงมันผ่านไปแล้วมึงก็มัวแต่ทำงานของดีมาแต่ก่อนนะจะเป็นห่วงหลายเรื่องมากเหมือนหลังๆตี้ก็รู้สึกว่ามันโตขึ้นแล้วก็คนที่คุยกับมันก็ดูแลมันได้แล้วเขาก็ทำให้มันเป็นคนที่แบบดีขึ้นโตขึ้นคิดอะไรรอบคอบขึ้นอะไรเงี้ยตี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยหายห่วงไปหลายอย่างมากๆ
ใช่ อืม ไป
ดีมก็มีความเป็นผู้นำครอบครัวนะตอนนี้อะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันแข็งแรงขึ้นเยอะมากว่าเดี๋ยวนี้มันโตขึ้นด้วยมันผ่านอะไรมาเยอะก่อนหน้านี้นะพูดจริงๆนะกูเคยห่วงมึงเรื่องความรัก
ด้วยนะ
อ๋อ
แต่ว่าหลังจากได้รู้จักเขาพากันไปได้ดีส่วนนัตตี้เหรอไม่ค่อยห่วงอะไรมันเลยอะสมมติว่ามันหลุดอะไรสักอย่างอะเราแค่ไลน์ไปเตือนมันหรือบอกมันอะมันก็หายละ
ใช่ไหม อ๋ออันนี้เตือนเรื่องนี้สองคนเรื่องอารมณ์แบบว่าสมมติว่ามีอะไรแบบเข้ามาอะไรเงี้ยพวกมันจะแบบว่า อย่างเงี้ยจะขึ้นหน่อยก็จะอาจจะต้องแบบคามไม่ต้องไปสนใจเยอะ
ก็วันนี้ก็ถือว่าได้รู้จักก้อยนัตตี้ดรีมตัวตนจริงๆความเป็นเพื่อนจริงๆ
ชอบ inner เขา
ที่เหมือน support กัน อยู่ข้างๆกันในทุกมุมของชีวิต รู้สึกว่า3คนนี้สามารถพึ่งกันได้จริงๆอะต่อให้เป็นเรื่องส่วนตัวขนาดไหนจะเรื่องความรักเรื่องอะไรก็ตาม ซึ่งมันเป็นอะไรที่หายากหายากจริงๆ3คนนี้ถ้าเกิดอยู่ด้วยกันแบบนี้ไปเรื่อยๆอะก็มีแต่ดีขึ้นดีขึ้นจริงๆแบบอยู่ด้วยกันแล้ว
สาธุนะ
สาธุ
support กัน
คะมารี
สาธุมารี
จริงๆ
พ่อจะมารีดูศักดิ์สิทธิ์หมอ
เออจริง
เออจริง
ไม่จริงๆไม่เพราะนี่ก็เป็นคนรักเพื่อนมากให้ใจเพื่อนโคตรๆอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกได้ว่าแบบนี่มันไม่ได้มีความออกสื่อแล้วเป็นเพื่อนเฉยๆอะก็เลยรู้สึกได้ว่ารักกันจริงๆอะไรเงี้ยวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะที่มา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมารีอวยพรเราดีใจ
ขอบคุณค่ะ
ดีอะใช่
มากเลยอะจริง
จริงมึงกูพนมมือ
รู้สึกแบบ
รู้สึกคาม
เลยเมื่อกี้ ยากยิ่งใหญ่
แล้วก็จะรอดูช่องก้อยนัตตี้ดรีมต่อไปนะคะมี
ขอบคุณ
ได้เลยค่ะ
ยาวๆเลยใช่ไหมไม่มีการเลิกทำนะ
ไม่น่าเลิกทำมีแต่ว่าคนเลิกดู
มันนั้นเป็นเรื่องของคนดูมากกว่า
ใช่
กังนำคลินิกนะคะมีหลายสาขาเลยนะคะต้องมีสาขาใกล้บ้านคุณแน่นอนค่ะไม่ว่าจะเป็นที่สยามนะคะซีคอนศรีนครินทร์เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเมเจอร์ปิ่นเกล้านะคะแล้วก็สาขาอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายนะคะยังไงก็ลองไปหากันดูได้นะคะว่าสาขาไหนใกล้บ้านนะคะ
พอเราตั้งโพสต์ก็จะมีคนทักมาคนน่ารักก็มีแต่ที่พิมพ์มาเพื่อขอให้ได้ด่าพ่อด่าแม่ก็เยอะเราก็นั่งมองตอบซะหน่อย <laughs> ไหนๆก็ทักมาแล้ว
ขอคุยด้วยซะหน่อย
อ๋อแล้วพื้นฐานหนูอาจจะนิสัยไม่ค่อยดีตี้เคยเตือนนะหนูเป็นคนไม่ค่อยพิมพ์อ่ะเพราะหนูเมื่อยหนูส่งเสียงไปค่ะสวัสดีค่ะ
ก้อยนะคะ
<laughs> แต่ว่าหนูเป็นคนพูดดีหนูก็จะบอก
ก้อยนะคะไม่แต่ก้อยพูดดีพูดดีเลย
ก็สวัสดีค่ะไหนๆก็แบบทักมาแล้วอะไรเงี้ยขอบคุณที่ทักมาแต่แค่อยากรู้ว่าที่ทักมาพิมพ์ด่ายาวขนาดเนี้ยคืออยากจะแบบมารู้จักกันจริงๆหรือแค่อยากด่าระบายเฉยๆเพราะว่าถ้าอยากรู้จักกันจริงๆเนี่ยจะได้คุยด้วยแต่ถ้าอยากด่าเฉยๆจะได้ข้ามค่ะนางก็กด seen แล้วนางก็ unsend เราก็บอก unsend ทำไมคะ <laughs> ตอนนั้นมันมีอารมณ์แล้วอะเราก็อยากรู้ว่ามันยังไงเราก็แบบ
ไอ้ก้อยคือสู้
unsend ทำไมคะ
อย่าลืมติดตามรายการมารีฝากไว้ให้คิดด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ช่อง One Playground นะคะ กดไลค์ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ สามารถดู EP อื่นๆได้ฝั่งนี้เลยค่ะ
กดเลยค่ะ